โหนานมากแล้วนะครับ ไม่ได้ขี่มอไซค์ไม่ได้ทำรีวิวมอเตอร์ไซค์พักหนึ่งนี่ถ้าเกิดแบบ ผมไม่อยากขี่ก็อาจจะไม่ได้มานะครับ เจ้าตัวนี้ครับ Triumph Tiger หกหกศูนย์ ครับ โอ้โห ได้ยินเสียงไหมฮะ นี่พี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ขี่ไปข้างนอกแล้วนะครับ เราเอารถมาถ่ายแล้วกันนะครับ นี่คือ Adventure Touring ที่ไซส์กระทัดรัดคล่องตัวน้ำหนักเบา พื้นฐานจาก Trident หกหกศูนย์ ที่ผมเคยทำรีวิวไปเป็นปีละนะครับ ตอนนี้ Triumph เอาเครื่องยนต์ หกหกศูนย์ เนี่ยที่เป็นเครื่องยนต์ สาม สูบนะครับ เอามาพัฒนาต่อยอดนะครับ มาเป็นเจ้า Tiger ผมมองว่าเป็นคลาสที่ผมถูกใจมาก ถ้าดูพิกัดเครื่องยนต์เนี่ยมันไม่ได้แบบใหญ่โตมาก แล้วมันก็ไม่ได้เล็กครับ ยิ่งเป็น สาม สูบเนี่ยคือแน่นอนเลยว่ามันอยู่ตรงกลางอะครับ ปกติรถที่มันสูบน้อยเนี่ยกำลังเครื่องยนต์ในช่วงต้นจะดี ส่วนใหญ่เนี่ยรถ สอง สูบเนี่ยก็จะได้เปรียบในเรื่องนั้นนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกเครื่องยนต์ สี่ สูบก็จะรอบจัดนะครับ แต่สาย Adventure Touring เนี่ยไม่ใช่สายที่แบบจะต้องไปเค้นความเร็วสูงขนาดนั้น มันเป็นสายการเดินทางครับ พอเป็นสไตล์ที่มันมีชิวหน้าแบบนี้เนี่ยนะครับ พวก Adventure Touring เนี่ยผมมองว่ามันน่าสนใจขึ้นมาเลยนะครับ คือขี่ยืนพื้น ร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พวกนี้ผมมองว่าทำได้แน่นอนนะครับ แล้วสิ่งสำคัญเลยก็คือว่าสำหรับคนที่แบบเนี่ยไซส์อย่างผมเนี่ย <laughs> ไปเรียนขี่มาอย่างไรก็ตาม <laughs> แต่บอกเลยเป็นภาระของผมอะ แล้วผมก็ดูแล้วขี่แล้วมันไม่เข้าอะครับ ผมอาจจะต้องไป weight training นะสร้างกล้ามเนื้อซึ่งผมไม่มีไลฟ์สไตล์แบบนั้นน่ะนะครับ ฉะนั้นผมมองว่าถ้าหากว่าจะต้องหา Adventure Touring สักคันหนึ่งผมมองว่า Tiger หกหกศูนย์ นะครับ ตอบโจทย์ พิกัดเครื่องยนต์ได้ไม่เล็กจนเกินไป แต่สิ่งที่โดดเด่นมาก ๆ คือการ balance ตัวรถ น้ำหนักตัวรถที่เราขึ้นไปคล่อมแล้วอะครับ มันไม่ได้มีน้ำหนักที่หนักจนเกินไป แล้วดูไซส์มันดิ เรามาดูใกล้ ๆ นะครับ ไซส์มันจะให้ความรู้สึกที่เรารู้สึกว่า เฮ้ย ผมยังรู้สึกผมโอเคอยู่ ผมยังรู้สึกว่าผมทะมัดทะแมงอะรถมันไม่ได้อยู่ใหญ่จนแบบ จนผมรู้สึกโอ้โห ขี่แล้วเป็นตั๊กแตนทอดเลยอย่างเงี้ยอย่างโตอย่างผมอย่างเงี้ยผมถูกใจมากนะครับ แต่โอเค ใครที่เขาจะเล่นรุ่นใหญ่กว่านี้ อันนั้นก็คือเป็นอีก step หนึ่งไง แต่สำหรับผมอ่ะผมพอแล้วอ่ะติด rack เก็บสัมภาระเดินทางยาวๆ ที่บ้านผมอ่ะมี cafe racer อยู่ตัวหนึ่ง ปัญหามันก็คือว่าผมขับรถเยอะอยู่หน้าคอมนานเนี่ยผมก็จะเป็นพวกแบบออฟฟิศซินโดรมอะไรพวกเนี้ยคือไอ้ผมกลับไปขี่อย่างนั้นยาวๆนะ ขี่แบบสั้นๆ โอเคได้ ให้กลับไปขี่ยาวๆ ในสไตล์หมอบๆหน่อยผมผมไม่ไหวนะครับ พอโหนอนไม่เรียกว่านอนไม่ได้เลยนะครับ ถ้าหากว่าขี่แล้วกลับมาบ้านต้องพักยาวมาก แล้วมัน มันไม่รู้สิใครไม่เป็นก็ไม่เข้าใจนะครับแต่ พอมีแบบนี้ไซส์แบบนี้ผมชอบมากแล้วก็แรงบิดเนี่ยหกสิบสี่นิวตันเมตรที่ หกพันสองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีเกียร์เนี่ยหก speed ด้วยกัน ภาพรวมผมมองว่าซุ้มเสียงอาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามันมันแผดมากมายนะแต่ว่ามันน่ารักอ่ะคือถ้าคุณจะหาความทุ้มจากมันมันไม่ค่อยทุ้มเท่าไหร่เนื่องจากมันเป็นสามสูบไม่ได้ไซส์ใหญ่โตมากมายแต่มันมันแผดพอประมาณแต่มันไม่ได้แผดแบบพวกสี่สูบอะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวมาดูที่รายละเอียดตัวรถกันเลยนะครับอ่ะชิลเนี่ยอันดับแรกเลยปรับระดับได้สูงต่ำได้ใช้หลักการก็คือกดแล้วก็งัดขึ้น เนี่ยดึงขึ้นมาเลยนะครับกดลงไปจับนี้ก็ได้นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือสูงสุด ตรงนี้นะครับ นี่ เห็นไหม อ่าเป็นรถ Adventure Touring ที่ขี่ง่าย นะครับ แล้วก็พอเรามีชิลที่มันปรับระดับได้แบบนี้เนี่ย โอ้โหใส่หมวกกันน็อกเต็มใบนะครับ ขี่ความเร็วสูงสบายโช้คอัพด้านหน้าเป็นโชว่าขนาดแกนโช้ค สี่สิบเอ็ดมิลลิเมตรเป็น upside down ด้วยดิสคู่นะครับพร้อมกับ เอ บี เอส นะปั๊มเบรกจากนิชชินไปเปลี่ยนไปแต่งกันก็ได้อยากจะไปใส่ยี่ห้ออื่นก็ได้นะครับที่มันเพิ่มสมรรถนะตัวรถนะครับล้อแม็กนี่ เป็นล้อแม็กสีดำเงานะมันก็ไม่ได้เงาแบบ ขนาดนั้นนะครับแต่ก็ก็ใช้ได้อยู่นะครับเป็นยางมิชลินหน้ากว้างหนึ่งสองศูนย์ครับเจ็ดสิบขอบเนี่ยน่าจะได้ขอบสิบเจ็ดให้ยางดีนะครับมิชลินนี่ยางมอเตอร์ไซค์อย่าไปคิดว่าเขาเป็นแต่ ยางรถยนต์นะครับยางมอเตอร์ไซค์ก็ดีมากสามสูบจะเห็นว่าเครื่องยนต์มันไม่ได้ใหญ่โตเลยปลายท่อนะสามอันร้อยกันลงมานี่มาออกนี่พอวาง ท่อตรงนี้เห็นไหมว่าท่อมันไม่ต้องไปยืดอะไรเยอะแยะมาก อยู่ตรงนี้นะครับจะทำให้น้ำหนักมวลรวมของเครื่องยนต์และตัวถังมันมาอยู่ตรงกลาง ข้อดีคือมันจะ balance รถดีมากนะครับเวลา รถวิ่งเนี่ยก็จะควบคุมรถได้ง่ายนะครับแล้วพอมันเป็นไซส์หกหกศูนย์นะครับ น้ำหนักชุดเฟรมเนี่ยเป็นเฟรมถักแบบนี้ จะเห็นว่ามันลดน้ำหนักไปได้เยอะมาก นี่ก็จะยิ่งช่วยให้น้ำหนักมันเบา พอจุดศูนย์ถ่วงมันดีน้ำหนักรถเบา เราก็จะควบคุมรถได้ง่ายนะครับจะเข็นรถนะครับหรือว่าจะขยับรถอะไรพวกนี้เราก็จะง่ายขึ้นคือเบาอ่ะอารมณ์แบบเหมือนพวกสองร้อยห้าสิบซีซีอะไรพวกนี้เลยนะครับโช้คอัพด้านหลังก็จะเป็นแกนเฉียงเป็น monoshock สามารถที่จะ ปรับระดับได้นะครับเห็นไหม ปุ่มปรับอยู่ตรงนี้นะครับ อยากได้แบบไหนนะครับ อยากได้ hard นะครับ โดยเจ้าโช้คตัวนี้นะครับสามารถที่จะรองรับการปรับ preload เนี่ยได้ผ่านระบบรีโมทด้วยนะครับเบาะนั่งมีความสูง แปดร้อยสามสิบห้ามิลลิเมตรสูงแต่ไม่ได้สูงจนเกินไปแล้วมันยังสามารถปรับระดับความอ่อนนุ่มของโช้คอัพทางด้านหลังได้เวลาที่คุณนั้นลงไปนั่งถ้าหากว่าคุณปรับไว้อ่อนเนี่ยนะครับมันก็จะยุบลงไปอีกทำให้ควบคุมตัวรถได้ง่ายขึ้นนะครับเท้าแตะพื้นมากขึ้นการ adjust เรื่องของช่วงล่างเนี่ยนะครับมันก็จะช่วยให้ความนุ่มนวลหรือว่าคุณต้องการให้มันแบบกระด้างขึ้นทำได้นะครับ ก็ตอบโจทย์ครับ ด้านหลังนะครับให้มาเนี่ยเป็นไซส์ สิบเจ็ด นิ้วเท่ากัน แต่ว่าอันนี้เป็นยางผลิตไทยนะครับ โรงงานมิชลินประเทศไทย งานชุดสีตรงนี้จะเป็นแบบสีดำ พวกแคลงเครื่องอะไรต่างๆ ก็จะทำมาเป็นสีแบบเทาออกน้ำตาลน้ำตาลหน่อย คันนี้เป็นสีน้ำเงิน เออเหมือนยามาฮ่าเหมือนกันนะครับ แล้วก็พวกเนี้ยชุดเฟรมต่างๆเนี่ย Triumph เนี่ยโดดเด่นในเรื่องของงานเนี้ยบ แล้วก็ราคาฮะ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ถามว่าราคานี้มันมันโดนใจไหม มันใกล้รถญี่ปุ่นมาก ยิ่งมาดูพิกัดกำลัง ออปชั่นที่ได้อีก คือน่าสนใจมาก ๆ ตรงที่ว่า Triumph เอย Ducati เอยหรือแบรนด์อื่น ๆ เนี่ย พอมามีโรงงานในไทยเนี่ย ราคามันจับต้องง่ายขึ้น เราค่อนข้างที่จะมองว่า Triumph เป็นพรีเมียมแบรนด์ในกลุ่มมอเตอร์ไซค์ ผมเนี่ยพยายามที่จะพูดคุยกับทาง Triumph ว่าในเมื่อราคาของ Triumph นั้นใกล้เคียงกับมอเตอร์ไซค์ญี่ปุ่นมากขึ้นเนี่ย อะไรที่ทำให้ Triumph ยังยืนอยู่ในจุดที่เป็นพรีเมียมแบรนด์ได้ เขาบอกว่าการที่เป็นพรีเมียมแบรนด์นะครับ แล้วทำราคาได้น่าสนใจมากขึ้นเนี่ย มันทำให้งานตัวรถเนี่ยจับต้องได้ง่ายขึ้น จริง ๆ แล้วเนี่ยมันเป็นในเรื่องของการเพิ่มรุ่นต่างๆเข้ามาทำให้ Triumph นั้นมีตัวเลือกที่น่าสนใจมากขึ้น ไม่ใช่พิกัด เก้าร้อย หนึ่งพันสองร้อย ซีซีเท่านั้น แต่ความเป็นพรีเมียมแบรนด์เนี่ยมันไม่ใช่แค่ตัวรถอย่างเดียว ไม่ใช่แค่ฟังก์ชันของรถอย่างเดียว มันคือการบริการครับ service mind ที่ลูกค้าของ Triumph จะได้ ประสบการณ์เหล่านี้จะแตกต่างกัน แล้ว Triumph บอกว่าไม่ว่าคุณจะซื้อรถในคลาสไหนของเขา ต่อให้คุณซื้อ Rocket ทรี การ treat ลูกค้าเหมือนกัน มาตรฐานเดียวกัน สังคมของคนใช้รถมอเตอร์ไซค์ Triumph เป็นสังคมที่เหมือนกัน แล้วผมก็มองในมุมของผมเองว่ารถมอเตอร์ไซค์แต่ละค่าย ก็จะมีวัฒนธรรม รูปแบบการใช้งาน สังคมที่แตกต่างกัน มันมีความ unique ของแต่ละค่าย มาดูนะครับในส่วนของชุดเรือนไมล์ของเขานะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูกุญแจก่อนนะ กุญแจนี่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีมากๆ กุญแจเหมือนรถผมเลยนะครับ ก็เสียบไปนะครับ อ่ะ ดูครับ สวิตช์หน้าตาดูดีนะ เป็นเรือนไมล์ดิจิตอลนะครับ ด้านบนเป็นวัดรอบนะครับ ปริมาณน้ำมันภายในถัง บอกความเร็วเป็นดิจิตอลนะครับ ตำแหน่งเกียร์นะครับ เป็นชุดเฟืองแบบนี้ ไฟสถานะเครื่องยนต์นะครับน้ำมันเครื่องอะไรพวกนี้ก็จะแจ้งเตือนด้านซ้ายนะครับ ด้านขวาก็จะเป็นในเรื่องของ เอ บี เอส นะครับ ตำแหน่งเกียร์ว่างนะฮะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเรื่องของหน้าจอแสดงข้อมูลต่างๆนะครับ ก็สามารถกดได้ที่ปุ่มที่แฮนด์เลยนะครับ นี่ฮะ กดลงไปเห็นไหม ก็จะมีข้อมูลขึ้นนะครับ วัดอุณหภูมิน้ำหล่อเย็น ข้อมูลการขับขี่ คุณอยากเลือกฟังก์ชันไหนนะครับ คุณก็มากดที่ปุ่ม ตรงนี้เครื่องหมายถูกนะครับ ก็เลื่อนไปได้ครับ เลื่อนไปเรื่อยๆได้ ดูได้หมด ยังมีในส่วนของ main menu คุณกดเข้าไป อ่ะ มันก็จะเข้ามาที่การ set up ค่าต่างๆนะครับ เห็นไหม มีในเรื่องของ riding mode เราเข้าไปดูซิ มีอะไรบ้างนี่ มี rain มี road นะครับ มีแค่นี้นะ ส่วนถ้าหากว่าคุณไม่อยากที่จะเข้าไปตั้งค่าอะไรยุ่งยากนะครับ มันมีคีย์ลัดนี่โหมดเห็นไหม คีย์คีย์อยู่กดครับ ฝนตกปุ๊บ เปลี่ยนเป็น rain นะครับ ฝนหยุดแล้วถนนแห้งแล้ว เปลี่ยนเป็น road ได้ กดเอาครับ โหมด road และโหมด rain เนี่ยนะครับ ไม่ใช่แค่การปรับในเรื่องของระบบช่วยเหลือการขับขี่เท่านั้น ยังมีผลต่อเรื่องของคันเร่งไฟฟ้า ที่จะช่วยให้ควบคุมการออกตัวนั้นเป็นไปอย่างเหมาะสมกับถนนด้วยนะครับ คุณสามารถเข้าไปตั้งค่านะครับที่ Bike Setting ในเรื่องของระบบควบคุมตัวรถนะครับ พวก traction control เปิดปิดได้นะครับ Trip Setup นี่กดได้นะครับ โดยตัวรถนะครับยังมีฟังก์ชันที่สามารถเชื่อมต่อกับระบบ My Triumph Connectivity สามารถติดตั้งเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับ เข้าถึงระบบนำทางแบบ Turn by Turn แล้วก็ยังสามารถควบคุมกล้อง GoPro นะครับได้อีกด้วย รวมไปถึงใช้งานกับโทรศัพท์สั่งการเล่นเพลงได้ด้วยนะครับ โดยสามารถเข้าถึงผ่านหน้าจอ ที เอฟ ที ครับ ฟังก์ชันดีนะครับ แล้วเห็นไหมครับว่าเขาให้มาหมดเลยในเรื่องของการ์ดที่แฮนด์พวกนี้ป้องกันสิ่งต่างๆ ที่จะเข้ามากระแทกเศษหินเศษฝุ่นนะครับ แล้วก็เนื้องานดีนะครับ ยางที่ใช้ความแน่นหนาของงานประกอบนะครับ Triumph นอกเหนือจากคุณเปิดสวิตช์ run off แล้วเนี่ยนะครับ ถ้าคุณอยากที่จะสตาร์ทคุณก็จะต้องกำคลัตช์นะครับ แล้วกดสวิตช์ค้างไว้นิดนึง รถถึงจะติด ถ้าไม่กำคลัตช์ไม่ติดนะครับ ดูการเปลี่ยนเกียร์นะครับ เกียร์แบบเข้าง่าย บางคนจะกังวลว่า เอ้ย พอขี่รถใหญ่ เกียร์จะเข้ายากไหมนะครับ ไม่ยากนะครับ เนี่ย เนี่ย อ่า แต่การเปลี่ยนเกียร์อาจจะไม่ได้แบบว่าสไตล์นุ่มนวลนะครับ แต่ว่าภาพรวมเข้าง่ายนะครับ คลัตช์น้ำหนักดีระยะใช้ได้เลยนะครับ แล้วเนี่ยครับซุ้มเสียงของท่อนะครับ ตัวรถแล้วก็เสียงเครื่องยนต์นะครับ เนี่ยเห็นไหมอารมณ์มันก็ได้ความสปอร์ตนะ ตามชื่อมันนะ Tiger Sport หกหกศูนย์ นะครับ นี่ ก็เป็นรถที่ดูแล้วให้ของมาค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะครับ แม้ว่าจะไม่ได้หวือหวามากนะครับ แต่ภาพรวมมันยังเอาไปแต่งต่อได้อีกนะนะครับ เอาไปติดชุดติดตั้งต่างๆนะครับ นี่ชุดเกียร์ก็จะมีอีกตัวหนึ่งสามารถซื้อแล้วก็ติดตั้งเพิ่มเติมที่น่าสนใจก็คือ Quick Shifter ครับ ทาง Triumph เขาเรียกว่า Triumph Shift Assist จะเป็นระบบที่จะไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์เวลากำคลัตช์เพิ่มความเร้าใจในการขับขี่ได้มากขึ้นนะครับ ปกติแล้วเนี่ยก็จะอยู่ในรถสปอร์ต คันนี้ก็ถือว่าติดตั้งได้ด้วย ตัวจับยึดทางด้านหลังก็แข็งแรงมากๆ ไฟเลี้ยวนะครับเป็น แอล อี ดี รวมไปถึงไฟหน้าเป็น แอล อี ดี ครับ อ่า เนี่ยครับ เห็นไหมครับว่ามี daytime running light นะ อันนี้ไฟสูงนะ เห็นไหมเป็น แอล อี ดี นะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟฉุกเฉิน นะที่ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟหน้านะครับคือติดฝั่งเดียวฝั่งขวา นี่คือไฟต่ำ เวลาวิ่งก็ก็จะเห็นแบบนี้แหละนะครับ มาพร้อมกับ daytime running light สองฝั่งเลย ส่วนไฟสูงอยู่ด้านซ้าย นี่กดสวิตช์นะครับที่นี่ที่แฮนด์ ถังน้ำมันนะครับ ก็เปิดนี่ความจุทั้งหมด สิบเจ็ด ลิตร ก็รองรับการเดินทางนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยข้อดีคือมันไม่ใช่เครื่องยนต์ที่ใหญ่มากนะครับ เพราะฉะนั้นอัตราการบริโภคน้ำมันก็จะดีกว่าพวกไซส์แบบสี่สูบนะครับ เครื่องยนต์ใหญ่กว่านี้ เปิดเบาะนะครับ ก็หมุนกุญแจ ต้องกดที่ตัวเบาะลงไปหน่อยนะครับ สลักมันจะได้หลุด แล้วก็ค่อยๆถอดออกมา คือที่ต้องกดเพราะว่าสลักอยู่ตรงนี้ กดตรงกลางๆเบาะ นะครับ อ่า ก็จะมีเนี่ย อย่างนี้ก็จะเป็นปลั๊กไว้สำหรับเช็คระบบคอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับ ว่าตัวรถเป็นอะไรบ้างอยู่ตรงนี้ นะครับ นี่ เอาละ เราใส่ก็ค่อยๆใส่ครับ ดูช่องอ่ะ มันจะมีช่องอยู่ อืมสลัก โอเค นี่ นะครับ พอเราเข้าล็อกปุ๊บ เราก็กดแรงๆฮะ กดแบบโน้มตัวลงไปเลยก็ได้ เนี่ย อย่างเงี้ยคืออยู่ละ โอ้ย ขี่มา กี่ร้อยโลไม่รู้จำไม่ได้ประมาณก็ก็เกินร้อยอะครับ ทีแรกก็ขี่สีน้ำเงินนะครับ ทีนี้ก็มาขี่นี่อีกสีหนึ่ง เขามีสามสี เขามีสีแดงอีกสีหนึ่ง อาการตัวรถเลยแล้วกันนะครับ เป็นรถที่ขี่ง่าย ไม่ว่าคุณจะแบบเคยขี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ มาก่อน ถ้าโดดขึ้นมาขี่ตัวนี้เลยเนี่ย ผมว่าได้นะ นะครับ balance รถดีมาก แล้วก็ เอาช่วงล่างก่อน ช่วงล่างเนี่ยปรับได้แหละ ปรับเรื่องของ preload อะไรได้ แต่ว่ารถเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไม่ได้นุ่มมากนะ มันไม่ถึงขั้นแบบกระด้างแบบสายสปอร์ตหรือว่าพวก naked เพราะฉะนั้นเวลาที่ขี่เจอทางขรุขระหรือว่ารอยต่ออะไรก็ตามแต่เนี่ย มันไม่ได้นุ่มเหมือนกับตัวแบบ ตัวพันสองนะ หรือว่าตัวแบบว่า ซีซี ใหญ่กว่านี้นะครับ แต่ภาพรวมผมยังมองว่ามันเป็นรถที่เข้าโค้งดีนะครับ balance รถก็ดีที่ได้รับอานิสงส์เลยนะครับ ก็คือยางติดรถนะครับ Michelin Road Five นะครับ ที่เกาะมาก เรียกว่ามั่นใจเลย นอกเหนือจากช่วงล่างทั้งหน้าทั้งหลัง อีกอย่างหนึ่งที่ต้องยอมรับในเรื่องของการเข้าโค้งที่ดีก็เพราะว่าฐานล้อครับ คือตัวรถมันไม่ได้ยาวมากหรอกนะครับ แต่ฐานล้อค่อนข้างที่จะยาวให้ตัวได้ดี หน้ายางด้านหน้าด้านหลังนะครับ ผมพูดตามตรงเลยว่าเหมาะสม นี่ถ้าหากว่าใครจะเอาไปแบบไปใส่ยางให้มัน dirt dirt หน่อยนะครับ ดอกใหญ่กว่านี้แล้ววิ่งทางฝุ่นน่าจะเป็นตัวเลือกที่ทำได้ แฮนด์ทรงกว้างแบบนี้ handling ดีนะครับ ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้กว้างมากมายนัก เหมาะสมกับตัวรถอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ผมเนี่ยเป็นคนตัวเล็กตัวผอมอยู่แล้วเนี่ย เฮ้ยผมไม่รู้สึกว่าการควบคุมมันมันยากขนาดนั้น มันโอเคอะครับ แล้วก็เป็นรถที่ขี่ยืนพื้น หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยขี่ได้ คือความเร็วเนี่ยอาจจะเป็นความเร็วที่เกินกฎหมายกำหนดแหละ แต่สำหรับนักขี่สาย touring เนี่ยผมมองว่า หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยมันไม่ช้าไม่เร็วสำหรับสายนี้นะเป็นความเร็วที่รถยังนิ่ง ในขณะเดียวกันครับเมื่อกระแทกคันเร่งเหมือนมันจะไม่มีแรงแต่ความจริงมันมีแรงนะครับรอบมันใช้ได้อยู่ เมื่อคุณกระแทกคันเร่งครับต่อให้คุณอยู่ในตำแหน่งเกียร์หกก็ตามนะครับบอกเลยว่า torque อ่ะมันมาให้คุณได้ใช้อย่างแน่นอน หกสิบสี่ นิวตันเมตรเนี่ยมันพร้อมเลยอะครับแม้ว่ากำลังสูงสุดมันจะอยู่ที่ หกพันสองร้อยห้าสิบ รอบ แต่ torque เนี่ยมันเริ่มตั้งแต่รอบต่ำๆเลย มันมี torque ให้คุณได้ใช้ครับแม้ว่ามันจะไม่ใช่ หกสิบสี่ เต็มพิกัด มันพร้อมทุกครั้งที่คุณเปิดคันเร่ง เวลาเข้าโค้งแล้วออกจากโค้งเนี่ยไม่จำเป็นเลยครับที่คุณจะต้องแบบ change เกียร์ทุกครั้ง จริงๆแล้วเนี่ย engine brake นะครับในเกียร์หกเนี่ยมีนะครับเปิดคันเร่งรอบเครื่องนะครับพยุงตัวรถขึ้นทำได้ง่ายมากๆนะครับพอ torque มันดีทุกเกียร์เนี่ยนะครับสมมติคุณคาอยู่เกียร์หกขับอยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเปิดคันเร่งปุ๊บโอ้โหแป๊บเดียวพรวดเหมือนกันครับไปถึงหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบได้เลยเหมือนกัน ตรงเนี้ยขึ้นไวนะครับมันไม่จำเป็นจะต้องแบบว่ารออะรอแล้วก็เหมือนกับมันเค้นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่พละกำลังเครื่องยนต์นะครับมันเป็นสามสูบไงเพราะฉะนั้นอย่าไปประมาทมันว่าเฮ้ยรถมันไซส์แค่นี้มันคงไม่จี๊ดจ๊าดหรอกแต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันจี๊ดจ๊าดได้แต่ก็ต้องบอกว่ามันจี๊ดจ๊าดอยู่ในระดับตัวรถที่เป็นไซส์ขนาดกลางถูกต้องไหมครับมันก็ไม่ใช่ตัวพันนะครับที่มันจะแบบว่าเออเปิดแล้วมาแล้วนิ่งนะครับแต่หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงวิ่งได้ไหมวิ่งได้วิ่งได้นะครับถามว่านิ่งไหมนิ่งแต่นิ่งเนี่ยคุณจะไปเทียบกับคลาสสูงๆไม่ได้นะครับแต่ภาพรวมผมมองว่าเฮ้ยโอเคมันดีเหมาะสมกับ ซี ซี ตัวรถเหมาะสมกับราคาที่มันมีแล้วก็เรื่องของระบบควบคุมพวก traction นะครับ เอ บี เอส เมื่อรถเสียอาการเนี่ยนิดเดียวตัวระบบพวกนี้ทำงานได้อย่างไวฉับไวบวกกับช่วงล่างการยึดเกาะอะไรต่างๆการเสียอาการตัวรถนะครับด้วยตัวรถไม่ได้เซ็ตมาย้วยเวลาที่รถเสียอาการนิดเดียวเนี่ยระบบเข้ามาจัดการได้ทันท่วงทีเลยแล้วเร็วมากนะครับเราไม่มีอาการเหวอเลยเพียงแต่ว่าโจทย์อีกนิดเดียวก็คือรถพวกนี้ถ้าหากว่าเราจะต้องติดกล่องนะครับติดสัมภาระต่างๆเนี่ยน้ำหนักมันก็จะเยอะขึ้นเวลาเราบรรทุกของลงไปเนี่ยนะครับเชื่อว่าตัวโช้คก็จะให้ตัวเพิ่มขึ้นไปอีกอันนั้นเนี่ยผมยังไม่มีโอกาสได้ลองแบบใส่ของเต็มพิกัดนะครับยังไม่รู้ว่าเวลาที่น้ำหนักมาถ่วงด้านท้ายด้วยเนี่ยตัวรถยังมีช่วงล่างที่ firm แบบนี้อยู่หรือไม่แต่เบื้องต้นผมมองว่าช่วงล่างอ่ะมันมันรองรับแหละแล้วมันก็สามารถปรับ preload ได้อยู่แล้วไงชดเชยโช้คได้ก็จะมีเนี่ยจุดยึดนะครับซื้ออุปกรณ์เพิ่มเติมได้ทั้งซ้ายและขวาติดกล่องเข้ามาด้านข้างมีเป็นชุดของแท้เลยจาก Triumph ถามว่าเอาภาพรวมชอบไหมชอบเลยนะครับ สามแสนกลางๆได้แบบนี้ผมผมโอเคอาจจะขาดหายเรื่องของระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติอะไรพวกนี้อาจจะอยู่ในรุ่นบนๆแต่สำหรับตัวเนี้ย ผมก็ว่าพอแล้วอ่ะสำหรับผมนะนะครับโอเคมันอาจจะทำให้คุณได้เมื่อยไปบ้างนะครับแต่ว่า ยังโอเคอยู่นะครับอัตราการบริโภคน้ำมันนะครับก็คือไม่ได้มีโอกาสจับเน็ตๆหรอก แต่จากที่ลองได้จับจากการคำนวณของตัวรถนะครับมาสักระยะหนึ่งเนี่ยมีสิบเก้ากิโลเมตรต่อลิตรหรือยี่สิบต้นๆได้ก็ขึ้นอยู่กับบิดนะครับแต่เราก็เปิดคันเร่งกันมาตลอดเวลาเลยนะครับแล้วก็มีทางโค้งทางคดเคี้ยวที่เราจะต้องใช้ torque ใช้รอบเครื่องยนต์ถือว่าตัวเลขอยู่ประมาณนี้กับเครื่องยนต์สามสูบนะฮะไม่มากไม่น้อยก็อีโคคาร์คันนึงอะเนาะ <laughs> แต่ปัญหาคือไม่มากไม่น้อยเนี่ยตอนนี้น้ำมันมันแพงไง นะครับ แล้วก็ในเรื่องของชิวนะครับ ชิวหน้าใช้งานเป็นอย่างไร ผมว่ามันตัดลมได้น้อยไปนิดนึง คือถ้าถ้ามันตัดลมได้ดีกว่านี้หน่อยขนาดผมแบบ ขยับชิวขึ้นมานะครับสูงสุดแล้วเนี่ย ก็ยังรู้สึกว่ามันยังปะทะหมวกกันน็อกอยู่ถามว่าบางไหมย่านที่ขี่แล้วรู้สึกว่าโอเคก็คือหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็วประมาณนี้ยังเอาอยู่ แต่เกินจากนี้ไปเริ่มรู้สึกว่าลมเริ่มมาปะทะเรามากขึ้นละ นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ได้เหมือนกับพวก ตัวที่เขาอยู่ข้างบนข้างบนที่ชิวหน้ามันอลังการกว่านี้นะครับ อ่าแล้วก็ตัวรถมันก็ห่อหุ้มเราได้เยอะกว่านี้เพราะรถมันคันใหญ่นะครับแต่เจ้านี่ก็ได้ความคล่องตัวมาแทนผมเชื่อมั่นเลยว่า ขี่ในเมือง ก็น่าจะง่าย คือง่ายกว่าไอ้สายอื่นๆเพราะว่าดูไซส์มันดิ คือ ดูช่วงหน้ารถนี่ดู fairing มันนะครับ fairing มันขนาดเนี้ยเหมือนพวกสายสปอร์ตทั่วไปอะครับดูฮะชิวหน้ามันความกว้างแค่เนี้ย มันจะไม่เหมือนสาย touring คันใหญ่ๆนะที่มันจะแบบ ใหญ่โตมโหฬารนะฮะ ก็ถ้าคุณกำเงินอยู่ช่วง สามแสน กว่าบาทจะขยับจากญี่ปุ่นขึ้นมาแต่ต้องการ touring สักคันหนึ่งที่รู้สึกว่า ไม่ต้องการรถที่มันใหญ่โตมากนัก ขี่ท่องเที่ยวได้ ไม่ต้องการไอ้ความจัดจ้านบางอย่างที่รู้สึกว่าเราเกินเกินความจำเป็นมีรถไว้ touring มีรถไว้ขี่ท่องเที่ยวไปกับแฟนก็ได้นะครับหรือว่าเดินทางคนเดียวผมผมแนะนำตัวนี้นะผมอาจจะไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์เยอะนะครับแต่ว่าไม่ได้บอกว่าค่ายอื่นไม่ดีค่ายอื่นมีดีของเขาอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าถ้าคุณบอกว่า คุณมีไทเกอร์หกหกศูนย์อยู่ในตัวเลือกเนี่ยเอาดีไหมคุณเบิร์ตถ้าคุณถามผมแบบเนี้ย ผมบอกเลยว่า ซื้อได้ครับ ซื้อได้เลย ถ้าจะเอาคลาสแค่นี้ นะครับส่วนถ้าบอกว่าเฮ้ยถ้าขี่แล้วไม่ชอบ มันก็จะมีตัวเลือกค่ายอื่นๆให้คุณได้เลือกอีกแต่จุดเด่นของเขาคืออะไร กระทัดรัด เครื่องยนต์สามสูบรอบเครื่องยนต์ต่อเนื่องดีเกียร์นุ่มนวลนะครับแล้วก็เรื่องของระบบ ที่จะ connect ต่างๆถือว่าทันสมัยนะครับ อุปกรณ์ตกแต่งซื้อเพิ่มเติมได้นะครับ อัตราบริโภคน้ำมันถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะครับไม่ได้กินจนฮวบฮาบเบรกดีมั่นใจได้นะครับนุ่มนวลด้วยไม่ใช่ว่าเบรกแล้วจึกนะครับทิ่มหน้าทำให้เราเหวอไม่มีอาการส่วนเบรกหลังนะครับ balance ดีคุมเบรกหลังอย่างเดียวไม่ต้องแตะเบรกหน้าเลยก็สามารถที่จะชะลอแล้วก็เข้าโค้งได้อย่างสบายๆที่เหลือถ้าหากว่ามีคนถามว่าเฮ้ยเมื่อเทียบกับ Trident ที่เป็นพื้นฐานของเขาที่เป็น Naked ตัวเนี้ย ช่วงแฮนด์กว้างกว่านะครับอาการตัวรถนะครับช่วงโช้คที่ยาวกว่าระยะยืดยุบที่แตกต่างกัน character feeling ต่างกันแต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งคือความคล่องตัว ความเบา เจ้าเนี้ยได้อานิสงส์ด้วยนะครับ อาจจะไม่ได้คล่องแคล่วเหมือนกับเจ้า Trident เวลาขี่ในเมืองแต่เจ้าเนี่ย ก็ถือว่าถ้าเทียบกับ รถในกลุ่มที่เป็น Adventure Touring นะครับเขาคล่องตัวมากเอาละครับใครสนใจก็ ลองดูครับเดี๋ยวนี้ก็ในเรื่องของการบำรุงรักษานะครับก็รอบ ในการเข้าบำรุงก็อยู่ประมาณสัก หมื่นหกพัน กิโลเมตรนะครับต่อการเช็คระยะแต่แน่นอนครับว่า Triumph เนี่ยไม่ใช่แบรนด์ที่เอารถเข้า service ที แต่เมื่อมันไม่ถี่พอเข้าทีนึงมันเหมือนกับเราจ่ายเงินก้อนนะครับแต่จริงๆถ้าเราคำนวณดูครับจริงๆมันไม่ได้หนีจากรถญี่ปุ่นเท่าไหร่แต่รถญี่ปุ่นอาจจะเข้าทีใช่ไหมครับมันก็เลยแบบเราจ่ายน้อยกว่านะครับ แต่ที่กังวลเนี่ยคือในเรื่องของอะไรเรื่องของอะไหล่ครับ อะไหล่เนี่ยมีพร้อมอยู่แล้วแต่อย่างไรก็ตามจะราคาสูงเนื่องจากว่า โรงงานบ้านเราส่วนใหญ่จะเน้นประกอบอย่างเดียวนะครับจะมีชิ้นส่วนไม่เยอะมากนักที่ใช้ในเมืองไทย ที่เหลือเนี่ยอะไหล่ต่างๆบางทีเนี่ยนำเข้ามาจากอังกฤษนะครับเพราะฉะนั้น เรื่องอะไหล่เนี่ยก็จะเป็นโจทย์ที่ทำให้ Triumph ยังอยู่ในกลุ่มพรีเมียมอยู่ <laughs> พรีเมียมเพราะราคาอะไหล่มันสูงนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมตระกูลลินทมิตรแล้วก็ทีมงานของ MassAutoCar ทุกคนนะครับต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ